แท็บเมนูการแจ้งเตือนอีเมล แท็บเมนูนี้มีไว้สำหรับตั้งค่าการแจ้งเตือนอีเมลสำหรับผู้ใช้งาน ผู้ดูแลระบบสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนอีเมลได้ โดยวิธีการดังนี้ เลือกเพิ่มการแจ้งเตือนอีเมล เลือกหน่วยงานเจ้าของข้อมูล เลือกข้อมูลตัวชี้วัด การนำเข้าข้อมูล ผู้ดูแลระบบสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้แจ้งเตือนอีเมลในรูปแบบรายปี หรือรายไตรมาส ระบุวันที่นำเข้าข้อมูล ประเภทผู้ใช้งานที่ต้องการให้ได้รับแจ้งเตือน เปิดสถานะการแจ้งเตือน จากนั้นบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลเรียบร้อยจะมีแจ้งเตือนขึ้นที่ด้านบนขวามือ วิธีการแก้ไขสถานะการแจ้งเตือนสามารถทำได้ดังนี้ เลือกแท็บเมนูแก้ไข แก้ไขข้อมูลที่ต้องการ จากนั้นบันทึกข้อมูล ถ้าหากการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยจะมีแจ้งเตือนขึ้นที่ด้านบนขวามือ วิธีการเปิดปิดสถานะการแจ้งเตือนอีเมลสามารถทำได้ดังนี้ เข้าที่แท็บเมนูแก้ไข เลือกสถานะเปิดปิด จากนั้นทำการบันทึกข้อมูล ถ้าหากการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยจะมีแจ้งเตือนขึ้นที่ด้านบนขวามือ นอกจากนี้ผู้ดูแลระบบยังสามารถกรองดูข้อมูลการแจ้งเตือนอีเมลได้ วิธีการกรองดูข้อมูลสามารถทำได้ดังนี้ เลือกหน่วยงานเจ้าของข้อมูล ระบุข้อมูลตัวชี้วัด ระบบจะแสดงข้อมูลที่ทำการกรองข้อมูลดู